ลิกอันนั้นเอ่อใส่คู่มาไหม
ยละนอ แล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวแต่อีน้องนั้นเป็นสาวบ่เห็นอายมาเบา
ลำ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 
มา นอพี่ปังปอนเอ้ยมัดทองน้อยยีนางลายหัวงอขาวปันดอกฟ้า จังเห็นอายเมียนละไม้นางจังเห็นอายเมียนละไม้นาง โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยละน้อ เออละบ้าพี่ใช่เอ๋ยเมื่อที่ลำทางสันหันทางเงาเราเกี่ยวไกลอยากไรเด้อยากนำความน้องหักอายสิตายย้อนละบ่เอามือนึงนั้นคอยนั้นคิดทอดเจ้าเอากระตาขึ้นมาพายใบเอาลาดอกมาเข็นต่อเดือนเพ็ญแจงบิดปักแตงมาตำสมผสมกันกับหมากทัว พี่ปอนเอ๋ยกินแล้วไล่ก้อยงัวไปเลี้ยงโกกเตอเลอปานนั้นกะบ่ลืมไปยุกเริ่มฟังหวยเอาขาควยอยู่เถียงหน้าว่าเสียนสายตาบ่าวพี่ชัยคนโกว่าปานนี้สายโสมาโซเซนาว จอง เมื่อกระบองขึ้นละสามสี่เหลี่ยมแต่เที่ยวไต่ว่าสองทางว่าแม่นปอนสีมาคางกลางซ่านเพราะคนอุ่นว่าแม่นคุณคาลานสีมาเว้าต่อแง่เห็นหลับแล่แต่ปอนไปไปพุ่นสาวทุ่มสาวทอนสาวบางอ่อนอำพรนอนบ่หลับดีดีอีนางกิ่งดังลูกกี้สาวบุญมีเองมาสอหมอโตจังไงโมสู้คนเอาแล้วบ่หรือขอแล้วสิส่งทางขอมือเศร้าเจ้าสิส่งย่ำสวยบ่ดีเอ็นขอย่ำเพลย่ำเพล สิส่งมาตะวันไก่หากพี่หลายจนป่านนี้บ่ป่านนี้น้องบ่พี่ อาจมีความล้อมลูกปูหน้าน้องแน่เปียงเมื่อเนื่องนั้นเพชรลาน้องเป็นนกเอี้ยงมันเข้าคูง้อยคอนเห็นกระป๋อมมันหิวนอน อยู่รอสายแคมหัวมันยังมีผัวซ้อนนอนนำกระป๋อมแม่แต่อีนางนี่นะมันเป็นคนแท้แท้แถนปั่นรอจังไหนไม่ก็ยังเต็มหม้อไปดูหม้อกะว่าแมนบักแบนว่าสิได้อีใดเดมาสวงซิงสาธุเด้อยิ่งได้เอา บ่าวมาลำแฟนก่อยกับเวนมะนาว จอง ให้กำเว้นมะนาวใส่ให้มันเป็นบาปให้ไพ่หน้าซาสิมาเหลือแห้งนางค่อยทานันม้วนยาไว้เต็มแอบอัดแก่บีเสียงเมียนแก่สวมละนังคอยยินเสียงแค้นไล่ซอยกลางขึ้นว่าเตแมนงุดดินแกนลงบ่ได้สิตายย้อนถอยหักไหลตะวันเถียเที่ยงคายน้องถือกิ้งปวดใจสั้นบางวันกินแต่น้ำตาย่อยแล้วค่อยกืนไปเอาฟืนน้ำเพื่อนไปลองล่ำน้ำหมูเขาแห่งตัวว่าอีน้องมีทองสี่เดือนดังสะเทือน มไปเมิดบ้านการไปมามันหน้าตำ หน้าหน้าตำ เศร้าคำเก่ายันยอดสิตายบ่สิตายบ่จังบ่เอาเงินขายเขาใจใจแม่นไปแต่งผู้ใดนอเงินขายปอกับเงินลำบ่แบ่งกันกับข่อยปีไก่นี่ซาว่าเงินขายอ้อยปีไก่ได้หลายเติบซื้อเกือบหมดแล้วบ่หรือไปพออีไม่ชมเอาข้าลงมาตัวน้องคล้องโดนจนก้น เหี่ยว มาเห็นคนเหี่ยวแล้วก็เลยแซวบ่แม่นแนวแก้วเมื่อหนีบ่ถือทายอีได้พายสิหม่มฟัง ใจน้องหันดังบักคังมันอยู่เป็นจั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 นกะสันสอนบ่พรเบาสร้างบ่จริงคือความเบาเสียวลมต้มอย่างพี่ข้าวบวชเป็นสังกะลีน้ำอาจารย์แต่กี้หิวเข่าจนจ้อยซ้ำกินข้าวเย็นมือละปั้นบอกข่อยว่าหิวแห้งข่อยย่างแห้งเอาไปลาดหอใบตองไปตอนซ่อนไว้น้ำเสาใต้หมดแดงซ้ายกินน้ำแหน่แปะไว้น้ำแกงหัวแก่สวมซองเบิ่งคนหลักหัวคนตามใจรู้สายทางต้นไม้ห่มบางวันได้ไข่ต้มไปตอนตอนเสนีบางวันน้องเอาไปรีเสียงไตห่มมะขามหวานอกใจเด้ กันมันเป็นแนวนี้มันเต็มที่ถิ่มเป่า เป่า พอลุงเอ่ย หากออกสาแล้ว เขาขันซุ่มเจ้าเว่าบ่จริงแห้งไก่เป็ดพร้อมทั้งเขาเหลือแห้งนางน้องให้จอมสาธุแม่เกิดสาใดให้มึงใส่บาตรพร้อมแน่แม่ ขันมึงเบาแม่นละบ่จริงขันใช่เบาแม่นละบ่จริงชายลวงยิงเอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อง เอออันนี้หมดกระบวนสมควรแล้วสิสวยผ้าลาเลิกเกิดพอห้านน้องอีนาอีนางน้องสิสร้างก่อนเจ้าผู้เกินขาดก่อนซุ่มสี่และซุ่มสามงามเทบอเฟียนลาคากะใจผู้ฟังใจเป็นจังไหนพ่อลุงข้ามาฟังลำเพชราแม่นหมูเจ้ามักอยู่บ่
มาก
แล้วผู้ฟังเอ้ยแม่นจะมากอยู่บ่ จังรอทาว่าอยู่โดนบ่าวพี่ชายเอ้ยแม่นจะมากกระโดนพ้นบักพีกอยู่ในอกบ่ใช่เอ้ยหรือมาผมดันโยกขันแบงร้อนเอาสีปลายมากน้ำไก่บ่พี่หมอลำหรือจะมากน้ำเนื้อหรือความล้ำบอกน้องแน่ บอกน้องแน่หรือมักเพ่และผ้าของน้องที่นุ่งถือมากนิ้วมือบ่หรือจะมากนิ้วเท้าไว้เบาต่ออีนางสาน้องสิป่าหมอแค้นมา ไปอยู่นอนเจียงสอนหรือมาก่อนลำน้องอาจารย์มีสิบอกแตงแบงให้พวกพี่น้องมาลำทองมาใส่กันปทุมทำยังเหนียวแน่นใสดีที่เสือหอ หรือมาแขนหรือมาคอมากนิ้วมือนิ้วเท่ามาเบาเพื่อยักบายมากน้ำกายบ่หรือจะมากน้ำกลพ้นกระดานเฮ้ยบ่น่าหำยัน
โอ้
โอ้ยมักเบิดละนางเอ้ย
เอาอันดากมาลำไฟยิ่งติ
ค่ะ
ดากมาลำไฟยิ่งมันคือต่อไม่ยิ้ว
เอาเอา เอามันท่านได้ตึงมันท่านได้ตึง
นี่ เป็นเงี้ยแตก
ขั้นจะมายี่หลีจะเอาเงินพันมาใส่เมื่อยน้องทั้งจับตองข่อยบอฉีนหรือมักเสียหรือมักสินอย่าดมกินกุยหอมให้ถนอมเงินมาปาดที่โตท้องมาคาดองว่างเตืองอันว่าเทียมทำเสื่อมซึมซ้ำ
นะ
เอามันจะเป็นยังไงนี่
เนี่ย
มันเป็นยังไงนี่
เงิน
หนักท้อง
เงินบ่มีมีแต่ทอง
โอ้นอน หนักท้องถือไว้เพราะใดดิ
นี่ฟังเขาไว้นะ
เออโดข้อมานี่
เอาคืออะไรกันสั่น เจ้าเจ้าเรียนแล้วบ่เนี่ย
เออ
โอ้หอยหัวจักอยู่แต่คอยอยากเรียนน้ำนะ
เขาเฮ็ดแล้ว
ซึ่งบริเวณแต่ที่แรกเราคนหัวเดียกันได้ ให้พี่เอาเงินมาคาดองบางเตืองอันจะทึมทำเสื่อมซึมซ้ำน้ำออกบ่อนางสิย่อยอายถวายพี่แม่นผู้เดียวคิดยากดี พี่ปอนเอ้ยกินยากเด้บัดนี้งานพอสะท่าหมดสาวหมอลำน้องสิเดินทางพดทางไล่ไกลอายหัวขานวลเพราะปานไฟมีขนขาเต็มอยู่
นวดปั่นไฟยังมีคนขา
นวลอยู่แต่เอา
ขาติดอีหลีตัวนี่
ถุงน่องขนสัตว์
โอ้
ลืมใส่ถุงน่องมาเลย